สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เปียเปีย โมเมนต์บนเช็คเศร้าหรือติลูก
FC
วันนี้เช็คสาวเป็นหยัง
บอดจอย FC ลาวน้อยนี้ครับ FC สาวน้อยลำเพลินโชว์
ต้องพยายามให้โซเฟีย check sound เพราะว่านางจะเดี๋ยวนี่ บางเทือมันหาได้หน่อย check sound ยากเขาจะต้องร้องดนตรีร้องอันนี้ไง
เดี๋ยวจัง หน่อยอีหลาเช็คซาว นะครับ นี่
เพลงอะไรดี เพลงซาซาแล้วลูกอย่าไปร้องเพลง
เพลงหยังก็ได้ที่มันบ่ติดดินนะมันยัง
ซาก็มีอยู่เพลงเดียวที่มันร้องทั้งเพลงนี้ได้
เอาเดี๋ยวจะหน่อยอีหลาโซเฟียจะไป check sound ตอนนี้ บุญใหญ่ครับบุญใหญ่มื้อนี้นะครับ
เออโอละนอหมอลำก็ได้
มาฮอด แล้ว เอาพี่น้องอยู่ใกล้ๆมาให้กำลังใจกันนะครับมื้อนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ FC คุณหมอบ่ เอาแม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นั่งเล่นทา check sound อันนี้อยู่กับ
แม่น้องแก้ม
แม่ของน้องแก้ม
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ ยังก็ครับ
ซื้อมนค่ะ
ฮะ
ซื้อมน
แม่มน
มร
วอลอ
มรมุน
มนอันนี้ แม่น้องโซเฟีย นะครับ
มาถามซื้อแม่ว่า ถามซื้อแน่เห็นถามแม่มดก็ได้
แม่พ่วงแม่พ่วง
แม่พวกนะคะสวัสดีค่ะ
พี่น้องมันเสียงดังนะครับเด้อเว้าเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ไมค์เพราะหยังคุยกันมื้อนี้เป็นบุญใหญ่ครับบุญพระเวทฟังเทศน์มหาชาติ อีหลายแก้มเขาเต้นแล้วบ่แม่
ค่ะเข้าแล้วค่ะ
เมื่อนั้นได้เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่ชัยภูมิเพิ่นไปหาเอื้อยเพิ่นน่ะ
แมน
เมื่อนั้นวงเฮาว่ามีงานแม่นบ่
แมนค่ะแมน วันที่4เป็นมื้อหยุด แล้วก็เลยไปหาแฟน ไปเฮ็ดงานรับจ็อบ พิเศษ
อ๋อ
ลาพ่อโจแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เลยพอเลิกงานแล้วก็ไปหาพี่อุ๋งอิ๋ง
ครับ
บ่มีหม่องนั่งเลย ประวัติการจังหวัดชัยภูมิไปดูอุ๋งอิ๋งเยอะมากที่สุดมีวัดดอนกู่
อืม
บ่มีหม่องยืนและไม่มีที่นั่งด้วย
งานมื้อนั้นงานฟรีวะ
งานฟรี ขนาดบ้านฟรีอยู่บ้านห้วยแย่ไม่มีคนดูอุ๋งอิ๋งเลยแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้ ลำเพลินติดมาติดจังหวัดชัยภูมิแล้ว
อ๋อ
แมน
คือ
ตีแตกแล้วเดี๋ยวนี้ลำเพลินอ่ะ
คือคนมาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
แมน
อืม
ส่วนมากอ่ะเขตบ้านพวกเขาเนี่ยจะบ่ค่อยมักลำเพลินมักลำก่อน
ครับ
มักลำก่อนลำเรื่องต่อกรแบบจ้ะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่องค์หญิงตีชัยภูมิด้วยอะ เต็มตลอด
อืม
แต่ก่อนบ่ค่อยมีคนเบิ่งหรอกค่ะลำเพลินอ่ะคนบ่ค่อยมัก
ครับ ครับ เพราะว่า เห็นในของไอ้อีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ย เพราะว่าเสี่ยนนท์เพิ่นก็คนชัยภูมิเนาะ
แมนแมนค่ะแมน
ถือว่าเสี่ยนนท์เพิ่นก็เป็นผู้บริหาร
แมนแมน
มีเครื่องเสียง ถือว่า อุ๋งอิ๋งน่ะไปเปิดโตอยู่ทางชัยภูมินี่ ถือว่าแม่คิดว่าจังได
เริ่มแล้วล่ะค่ะเริ่มแล้วเริ่มคนจะดูลำเพลินแล้วค่ะ
อ๋อ
เริ่มคนก็เริ่มยึดติดลำเพลินแล้ว
ครับ ครับ นี่
ก็เหยียบเลย
นี่
แบบข้างหน้านี่เต็มแล้วแบบคนข้างหน้านี่เต็มหน้าเต็มเลยแบบเข้าหาอุ๋งอิงไม่ได้เลย
เออ
ขนาดพวกแม่เข้าไปหาอุ๋งอิงอ่ะ ต้องเดินข้างๆค่ะต้องเดินข้างๆกำแพงวัดอ่ะเข้าไปอ่ะ
เออ เออ
พอมันเข้าไปไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วข้างหน้าก็บ่มีหมองเบิ้งต้องไปยืนข้างบันไดเบิ้งอุ๋งอิงแสดงอ่ะ
อ่า
เบิ้งวงนึงแสดง
เดี๋ยวจะพาไปลูกไปดูลูกสาวอ่ะเช็คซาว
ไปค่ะไทย
ไปเดี๋ยวบัดนี้จังน้อยสิพา พี่น้องไปเบิ่งโซเฟียเช็คซาวด์
โอเคค่ะ
เดี๋ยวของถามอีแม่จังหน่อย เพิ่นเว้าถึงนั่น เอาทั้งสิลุกนะพี่น้อง
ไปเฮาไปเลยนะไปที่ห้องหมดค่ะ
พาไปเบิ่งเมื่อกี้อีแม่เว้าถึงว่าอุ๋งอิ๋งตีแตกแล้วชัยภูมิว่าซั่น
ค่ะตีแตกอ่ะ
นะครับเอา
คนเยอะมาก
พี่น้อง บ่แล้วก็ขนลุกนะครับ แม่ของน้อง แก้มเพิ่นได้เว้าถึงว่าเดี๋ยวนี้อุ๋งอิ๋งนะครับกระแสมานะครับก็เลยมาเว้าให้พี่น้อง FC ได้ฟังกัน เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ก็จะไปต่อ ให้พี่น้องได้เบิ่งเช็คซาวด์ของโซเฟียนะครับ เอาเมื่อกี้ได้นั่งคุยกันครับ แม่ของ น้องแก้มปนัดดานะครับเพิ่นบอกถึง อุ๋งอิ๋ง คน ก็มา ไปพาพี่น้องเบื้องหน้าเวที คนหลายไป เสียงดังจักหน่อยเด้อครับพี่น้องบ่แม่นจักหน่อยล่ะดังหลายเติบพุ่นล่ะเพราะว่าทั้ง นะครับ แห่ บุญพเวทถึงหมอลำแหม ข้างหน้าอลังการล่ะครับเต็มแล้ว
ว่ายังไงลูกหลานสวัสดีค่ะ
สองคนครับ
สปร สำนักงานศูนย์การเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด
4 5
4 5 6 7 8 9 0 เช็ค 6 2 3 4 3 4 5 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไมค์ส่วนตัวครับ ไมค์ส่วนตัวเปิด sound check ด้วย
แน่นแล้วครับ
ทีมงานยิ่งใหญ่มากนะครับเข้มแข็งมาก ขอเสียงสำนักงานก่อนนิดหน่อยนะครับเสียงมา
เช็ค sound พระเอกครับนะครับ
เสียง
สอบ
มาบ่
มา
ไม่มีแม้แต่ความจำ น้ำเธอไม่จาง ลืมคำที่บอกรัก ยกเอ่ยยกอยู่ บอกรวนเมื่อแต่โปรสราย ทำนองรำเรียกตาย บอกแสน อะไร เสน่หา ยก เอ้ยยกปันสาบองสาวอ้อยขยมรำพึงนอนา เปรียบจะทาที่นี้ เดือนดับ ลับลงที่คงคอยเกิด คอยหาเพียงเธออยากเจอ ดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่จำแม้ ใคร ที่รักแท้ก็ใจ ต้องตาย ทำไม มีเธอ